สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับผม เอฟ ซี ทินกร ชาแนลนะครับผมพร้อมด้วยทีมงานทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับผม ได้เวลาเดินทางเข้าบ้านพักแล้วพี่น้อง ได้เวลาเดินทางเข้าบ้านพักครับผมเก็บของแล้วครับผม ของฝากก็รอบนี้ก็จะมีบักม่วงพี่น้องบักม่วงแล้วกับหนูเนาะหนูค่ะ ทีมงานอาจารย์สันทีมงานอ่า อากลากของเขานะครับผมอากลากแบรนด์ของเขาเพิ่นอยากกินขัวหนูเลยเอาหนูไปโลนึงพี่น้อง สองตัวไม่ได้บอกซ้ำแขนโป่งพี่น้อง ของฝากไม่เยอะนะครับผมแต่ว่า พอหาได้เนาะอันใดหาได้กลับไปฝากกันพอได้กินแนวใดเพิ่นอยากกลับไปฝากพี่น้องอันไหนมีเนาะ เราบ่มีกับบ่มีนะครับผมถือว่า น้ำใจเล็กๆน้อยๆครับผมจากทินกร ชาแนลเอาไปฝาก ก็มีมะม่วงครับผมไปต้อยออกจากบ้านบ้านหลานสาวเมื่อกี้ครับผมจัก เจ็ดแปดหน่วยนี่แหละ จักสองโลประมาณสองโลได้นะครับมะม่วง เอาไปกินนะครับผม ไปพี่น้องเดินทางกันเก็บบรรยากาศไปเรื่อยจนฮอดบ้านพักครับ พี่น้องครับผมฝนตกตลอดทางเลย ตั้งแต่ออกบ้านมาเลยครับ ฝนแบบ แห้งครับ มันก็เหมือนแห้งหมองคอย นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมเฝ้า เรื่อยๆครับผมบ่เฝ้า เก็บบรรยากาศนำทางพี่น้อง ไม่ได้แล่นเร็วนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ คนเดียวก็ครับพี่น้อง หลานสาวอยู่บ้านพักนะครับ ของฝากเดี๋ยวไปเบิ่งของฝากที่บ้านพักพี่น้องอันนี้เก็บบรรยากาศ ตอนนั้นเดินทางที่เขา ยโสแล้วครับพี่น้อง อีกประมาณสามสิบกิโลถึงยโสครับ ฝนตกสุดทางเลยพี่น้องเลย อยู่บ้านก็ไปปล่อยแต่ว่า ออกจากสวนมาแล้วก็เริ่มแห้งอ่ะ เจอกันบ้านพักครับ ถึงแล้วครับพี่น้องโอ้ยฝน ฝนยังไงมาดีครับเนี่ยแท้ ฝนตกตลอดทางเลยครับป๊าดตกแห้งครับนี่ อันเขาจะโซออกมากุดซุปแห้งคักพี่น้องเอ้ยยาวเลย ตกคัก ของลงรถบอกจะได้จอดใส่เสื้อพี่น้องหนาวคัก ย่างหนาวเลยฝน ฝนคักโคตร ฝนแบบคักเลยอ่ะ ตาจะผ่าของฝากข้างหลังพี่น้อง ทีมงานตื่นกันยังวู้นี่ <laughs> บรรยากาศตานอนเนาะเบิ่งว่าผู้ใดตื่นแน่ว่าท่านตื่นแน่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งว่าผู้ใด อยู่บ้านพักนะครับผมเดี๋ยวเอา ที่แม่นขวหนูเหรอพี่น้องของฝากละ ขวของฝากเลยเนาะ มีหนูกับบุกม่วงพี่น้อง อของหาได้หาบ่ได้กัดยาก <laughs> ของฝากของฝากลงไป หนูประมาณโลโลหนึ่งพี่น้องสองตัวโลนะได้สำนันละพี่น้อง เมื่อวานนี่หนูพอกัน หนูขายดีครับพี่น้องมีเจ้าเดียวอ่ะเจ้าของลงรถครับพี่น้องครับ นะครับผมคนจัดการกับของฝากลงรถอ่ะ
สวัสดีครับ
ตั้มรสสุก
ตำรวจสุกครับผม
หมกม่วง หนูหนูไม่ต้องยกมาเด้อมันนี่แดงครึ่งๆอันนั้นหนู
ม่วง หนูหนูนา
หนูโลหนึ่งพี่น้อง
สองตัวโล
หนูหนู อันนี้กับข้าว ของแม่ครัว โอ้กับข้าว โอ้ปนกับนี้พี่น้องเอ้ยกับข้าว กับข้าวกับน้ำเต็ม ได้บกม่วงครับมันหนูแล้วพี่น้องนะลกค้นแล้วเรียบร้อยจัดการเลยบ่นี่จันตั้ม
รอเชฟเพิ่นอาบน้ำ
ไปอาบน้ำ
เชฟนะ
อาจารย์หน้าที่อาบน้ำใช่ไหม โอเคโอเครอเชฟก่อนพี่น้อง หนูนะครับผมอัดเย็นมายังดี
ของมากตัวเนี้ย
หนูสองตัวโลมันซ้ำแขนโป่งคนนี้
โอ้ยใหญ่กว่านี้อีก
ไงก็นั่นตีสองตัวโลไงเลยพี่น้อง
ใหญ่ครับ ใหญ่กว่าแขนเขาอีก
มาฝากทีมงานครับ
อืมเดี๋ยวดูไว้ก่อนครับ
อ้าวช่วงนี้ง่วงมาผู้ใดง่วงมาโอ้ง่วงมา
โอ้มาหอดก็ได้สูตรใหม่เลยจานบิวนะครับผมจานบิวมือกลองครับ
ครับอาเมียดเลยบ่ครับ
เอวเสือครับผมเอวเสือ
นี่กีตาร์
เดี๋ยว
วัดแล้วตีเนี่ย
เพิ่นบ่ให้ว่าเองดิ
ฮะ
มาแล้ว ใช่ในแต่วัดเนี่ยอ้วน
อืมเป็นสร้างมาวัดสูตรสูตรให้นักดนตรีครับพี่น้อง
แต่ว่า แต่ว่าอาจารย์ต่ำวัดแล้วก็บ่ได้ใส่น้ำหมูหรอก
ไม่ใช่หมูหรอก
เออแต่งแบบแปลกๆ
ตามซองอยู่
หาเนี่ย
ว่าใส่สูตรงามๆได้กับแต่งแปลกก็เอาเนาะ
แม่น
ตาหน้าสิบสี่
สูตรงามหมูมันใส่หมด
เดี๋ยวอันฮอดไอ้วัดไปทาหัวหน้า
ตาหลังสิบสี่
อืม วัดสูตร
หัวหน้าเพิ่นอาบน้ำอยู่เดี๋ยวเพิ่นลงมา
โอ้ฝนตกแล้วไหนน้ำท่วมแล้วนะหัวสุดยอดเลย
ไหลสิบเจ็ดครึ่ง
สูตรนะครับ สูตรชุดนักดนตรี
ตากแอร์เลยกินเขาอะพอแล้ว
เบิ่งว่าสิ่งงามออกมาสีใดพี่น้องรอติดตามนะครับ ช่างมาพอดีเลยมาถึง ตัดมาหอดเมื่อกี้นะครับ
ไอ้นายเห็นไหน
ทอดไก่
โอ้ยขวหนูปะขวเนาะ
กว่าหนูกว่าหนู
สิบสี่
เออขวหนูยักตัว
ขั้วมาเพียยังมือแรงยังกิน
รักแร้สิบเจ็ดครึ่ง
มือแรงบ่เอาแรงมือแรงเลย
แขนสิบสอง
กินอย่างย้ำอย่างยังกินยังอยู่
ขวของฝาก
ว่าสิพาไป
ตาหน้าสิบแปด
นี่ด้วย
อยู่
เสื้อยาวยี่สิบแปดครึ่ง
กินน้ำแซ่บจังหน่อยสิพาลงไปซ้อม
เป็นซื่อครับ
ยอมเมดินไทยแลนด์มันมุนปุ๋ย หาคุยอยู่มันเป็นมันขี้หยังก่อนขี้เอไปเหนือเลยเนาะ
วัดชุดวัดชุดนะครับผมอ่ะ
ฮะ
ดีแฟกเมเจอร์
จันบริวจันบริวมือกรองหนุ่มรูปหล่อแสงทองฟินแลนด์นะครับ
บ่แล้วเพลงเขามันเอาเล่นคนละขี้
ชุดนี้เย่าแน่นเลยได้ตีกลองก็ได้เนี่ย
ไปเลย
ที่แปดครึ่ง
อาคุยคี
ตีกลองไม่ได้นะครับ
บี
วัดชุดของนักดนตรีนะครับ
บีแฟดก็ได้
ว่างละ
ชุดใหม่ของนักดนตรี
เอา
คุยมันก็เป็นบีแฟตตัว
นะครับ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
เอา
ก็เขียนมากัน
แล้วจุดต่อรู้เสียวะ
สุดยอดนะครับผมอลังการงานสร้างแสงทองฟินแลนด์
ตั้งแต่สิบแปด
หลังการสั่งนั้น
ต้นแขนน้องหรือว่า
งานฉาก
สิบสอง
สอง ยาวหน้าสิบหก
หน้าสิบเก้า
<laughs> ได้
ที่รถตั้งคนมา
แม่นเขาก้อนมันพี่น้องครับ อมไก่ โอ้ยกินข้าวเดี๋ยวต้องให้เขาสวด อิสระชัยชาแนล
ตอนกินฟ้าแล้วครับมันสิพาไปซ่อมแล้วทำเวลา
มึงกับเขาที่ล่ะ ไม่กลัวบ่อยู่นี่แสดงว่าไปตลาดแท้ได้มันปะ
เนี่ยผักมันหมด
กับเขา สู้บุกเขีย
คืนนี้เจ้ามาบ่ทันเลยเมื่อคืนนี่
มาทันไหนคนหนึ่งไปหาหมอ
คืนนี้ลาบเป็ดว่ะ
เมื่อลาเป็ดบ่
อืม
ผู้เดียวมา
มันใครไปซื้อเป็ดมาลาบ
ที่
กับจัดผัดชาปลาดอลลี่เมื่อคืนนี่เออสุดยอดเลยดีว่ะ
พูดร้านสาวพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้กลับบ้านเลยเป็นคนจะสูง
คนจะโต
อาทิตย์นี้เขาได้กลับแล้วว่ะ
ถามข่อยเราอ้อมทิพย์นี่
กลับอยู่ค่ะกลับเพราะว่าต้องไปรับเงินสองพันให้ลูกชาย
เงินอย่าง
เงินอุดหนุน
อ๋อ นักเรียน กินข้าวแล้วบ่เนี่ย
อันกินแล้วจ้ะกินตั้งกินตั้งแต่อาจารย์หนะว่าท่านตื่นคุณอ่ะ
รีบายสอง
นอนตีสี่ครับพี่น้องตีสี่เป็นแดดเมื่อไหร่ก็ได้บอกเติม
แม่ก็นอนตีซีคือกันนั่นแหละมันก็นั่งเงียบเผาอยู่ฟังเสียงอยู่จักหน่อยหนึ่งเสียงมีดแสดงว่ามันพากันเขานอนแล้ว
รอขวนมือมือแรงก็เนาะค่อยขวนหูเนาะ
แม่นครับ
มือแรงมือแรงกินคน
กูกิษณะได้นี่กูประจำ
เ
ประจำอากาศได้นี่
แรง
เห็นอยู่อยากลากเข้าบ้านเฮ็ดยังลาบเป็นให้กินอยู่เอ้ยยังก็เมื่อวานเนี่ยพะเนียงยังก็
ปลาดอลลี่
ลาบปลาดอลลี่
ปลาปลาดอลลี่นะ
กินของสั่นสูงเนาะ
พากันไปถ่ายเอ่อ เอ็ม วี อยู่ได้หมู่บ้านนี่
เอ็มวีเพิ่งอย่างมูเนี่ยเมื่อวาน
เอ็ม วี ของบอร์ดของเอ
อ๋อของน้องเอ
เพิ่นมาแม่จะจำคอยไม่ได้ดอกว่าจะคอยก็ไปนี่คอยตากแดดข้างจะจำคอย
รอผมพี่ก็รอของพี่ออกแล้ว
เอ
ยังของหัวหน้าของหัวหน้าแบบเท่รถบอกเลยหนึ่งสั้นถึงว่าสั่งตัดสูตรดอก
เออ
หาชมยากของเถียงหัวหน้าเนี่ยบอกเลย
เออ
วงนี้รับงานไทยอย่างนี้อย่างเดียว
เออ โอเคกินข้าวพี่น้องครับ กับข้าว มีครัวเห็ดไว้ เดี๋ยวกินเราลงไปซ้อมครับวันนี้แล้วเจอกัน ในไลฟ์สดในตาไลฟ์ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นะผม สุดเรียบร้อยครับผมเก็บของลงรถเรียบร้อย นะครับ เสื้อผ้าก็บ่แห้งพี่น้องเอ้ยมึง เสื้อผ้าก็บ่แห้ง ซักได้ ตั้งวัน สองสามมื้อหรอ จนว่าได้เอาเสื้อ <coughs> เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้เนาะ แบบบ่แห้งเลย ใครเนี่ยจะมีตากไว้สามมื้อพี่น้องฝนตก ใครเนี่ยจะมีเสื้อเสื้อผ้า เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วกันนะครับผมได้เอาเสื้อผ้าใหม่มาใส่เบิดเลย เสื้อผ้าเก่าบ่แห้ง ซักไว้สองมื้อสามมื้อตากไว้ฝนก็ตก สาดใส่แน่โอ้สนุก ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมเดินทางถึงบ้านพักเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ขอตัวพักผ่อนก่อนจักหน่อยก็จะลงไปซ้อมนะครับผมพี่น้อง ซ้อมเพลงซ้อมหยังซ้อมโชว์ซ้อมหยังนะครับผมสุดอลังการงานสร้างของแสงทองฟินแลนด์นะครับผม ถึงบ้านพักอย่างปลอดภัยนะครับผมฝนตกแบบอลังการเลยพี่น้องฝนตกคักตกแน่นะครับผม ขอบคุณขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่การติดตามทินกร ชาแนลครับผมขอบคุณพี่น้อง สุภูสุคนนะครับผม <coughs> ตอนนี้เพิ่งกับท่านวัดชุดของนักดนตรีอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศคลิปต่อไปจะเป็นคลิปแบบใดอะไรยังไงนะครับผมขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศไปฝากนะครับผมนาริตะไลฟ์ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผมวันเสาร์นี้ฝากซื้อบัตรจองตั๋ว ให้กำลังแรงใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านด้วยครับผมงานโชว์พิเศษ มีหลากหลายคือเก่าครับผมคลิปนี้ อ่าเป็นคลิปเดินทางเข้าบ้านพักนะครับผมได้ยังมาฝาก อ่าทีมงานพี่น้องกัน เห็นแล้วเนาะสำหรับหนูแล้วก็มะม่วงนะครับผม สุดท้ายนี้ขอบคุณขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณที่การติดตามทินกร ชาแนลคลิปนี้เอาไว้สักนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา สวัสดีครับ